ครูขอไปที่สไลด์นะคะ เรามาดูเลยค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการคูณจำนวนที่มีสองหลัก กับจำนวนที่มีสองหลัก แสดงว่าตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มีกี่หลักนะคะ สองหลัก ตัวคูณก็จะต้องเป็นจำนวนที่มี สองหลัก นักเรียนทราบที่มาแล้วว่า ถ้าตัวคูณเป็นจำนวนที่มีสองหลัก เราต้องคูณให้ได้กี่บรรทัด กี่บรรทัดคะ สองบรรทัด บรรทัดที่หนึ่งได้มาจาก หลักหน่วยของตัวคูณคูณตัวตั้งทั้งหมดนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองได้มาจากไหน
หลักสิบของตัวคูณคูณ
ถูกแล้วค่ะ
ตั้งทั้งหมด
โอ้ดีมาก บรรทัดที่สองได้มาจากหลักสิบของตัวคูณคูณตัวตั้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นหลักสิบของตัวคูณนักเรียนก็อย่าลืมว่าหลักสิบอยู่ในหลักไหน ตัวเลขใดอยู่ในหลักสิบก็ต้องมีค่าเท่านั้นสิบด้วย ไม่ใช่นักเรียนบอกว่านำหลักสิบของตัวคูณ สมมุติว่าหลักสิบของตัวคูณเป็นเลขสองนักเรียนก็นำมาแค่สองได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าสองอยู่ในหลักสิบต้องมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเราต้องคูณตามค่าประจำหลักนะคะครูบอกแล้วว่าคณิตศาสตร์ถ้าครูพูดเฉยๆเนี่ยนักเรียนอาจจะ มองไม่ออก เรามาดูกันเลยค่ะแต่ครูขอให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ เป็นการทบทวนแสดงว่านักเรียนเรียนแล้วในชั้นป สาม ทุกคนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่เรียบร้อยค่ะ วันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสร็จแล้วทุกคนเขียนโจทย์ลงไปเลยค่ะ โจทย์ให้มาว่า โจทย์ให้มาว่าอะไรคะ
แปดเก้าคูณด้วยเก้าสิบสาม
อ่าดีมาก นักเรียนเขียนโจทย์ลงสมุดค่ะ แปดสิบเก้า คูณด้วย เก้าสิบสาม บรรทัดต่อมานักเรียนเขียน วิธีทำ แล้วขีดเส้นใต้สองเส้นเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนมาดูว่า วันนี้จำนวนไหนเป็นตัวตั้งดูให้ดี จำนวนไหนเป็นตัวตั้ง นักเรียนดูตามโจทย์จำนวนไหนเป็นตัวตั้ง แปดสิบเก้ามีใครบอกเก้าสิบสามมีไหม ไม่มีนะคะเพราะว่าเก้าสิบสามมีเครื่องหมายคูณอยู่ข้างหน้าเราก็เรียกว่าตัวคูณเราไม่จำเป็นต้องเอาจำนวนนับซึ่งเป็นจำนวนมากมาเป็นตัวตั้งนะคะจำนวนในหลักเท่ากันถ้าหลักเท่ากันตัวเลขที่มาก่อนนักเรียนนำมาเป็นตัวตั้งได้เลยเพราะตัวเลขที่มาก่อนเราเรียกว่าตัวตั้ง เพราะฉะนั้นตัวตั้งในนี้ก็คือแปดสิบเก้า ไปพร้อมกันเลยนะคะ คูณด้วยใส่เครื่องหมายคูณเลยค่ะเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดเป็นจำนวนที่มีสองหลักเห็นไหมคะหลักคูณตรงกันนะ ห้ามเยื้องห้ามย่อเด็ดขาดเขียนหลักให้ตรงกัน เมื่อใส่เครื่องหมายคูณในแนวตั้งเราจะต้อง ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นปฏิบัติพร้อมครูเลยค่ะ หยุดสี่วันบางคนอาจจะลืมไปแล้ว นะคะครูทบทวนให้เลยแต่เราไปพร้อมๆกัน ได้เท่าครูยังคะ
ได้ค่ะ
อ่าถ้าเท่าครูแล้วบรรทัดแรกตัวนี้ได้มาจากไหน
ได้มาจากสามคูณด้วยแปดสิบเกา
ดี้มากได้มาจากหลักหน่วยตัวคูณในที่นี้ก็คือเลขสาม สามไปคูณด้วยแปดสิบเก้าใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ครูให้นักเรียนเขียนที่มาด้านหลังซะก่อนว่าบรรทัดแรกเนี่ยได้มาจากหลักหน่วยตัวคูณก็คือเลขสามคูณตัวตั้งทั้งหมดก็คือแปดสิบเก้าเราก็นำลงมาเขียนในแนวนอนนี้ก่อน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เราใส่เครื่องหมาย
ใส่เครื่องหมาย
อ่าใส่ลูกศรไปค่ะ เมื่อเราใส่ลูกศรแสดงว่าเราจะต้องคูณในแนวไหน
คูณในแนวตั้งแนวนอน
แนวนอนเราต้องคูณแนวนอนเพราะว่าลูกศรอยู่ตรงนี้เมื่อคูณแล้วคูณแนวนอนแล้วใส่ผลลัพธ์ให้ตรงกับหลักในแนวตั้ง นะคะครูยังไม่สอนแนวตั้งนะเรายังอยู่แนวนอนก่อนนะก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ต่อต่อไปเดี๋ยวครูจะลดขั้นตอนลง อ่ะต่อไปค่ะเราก็มาคูณแนวนอนโดยเริ่มจากน้ำ
นำสามคูณกับเก้า
ดีมากนำสามไปคูณกับเก้าอ่ะช่วยคูณค่ะ โอ
สาม้เก้ายี่สิบเจ็ด
ดีมาก สามเก้ายี่สิบเจ็ดใส่
ใส่เจ็ดทดสอง
ครูใส่เลขเจ็ดตรงไหนดี
ใส่เจ็ดตรงเลขสาม
อ่าตรงหลักหน่วยถูกต้องใส่เจ็ดที่หลักหน่วยไปทดสองตรงไหน
ตรงกลางเลขแปด
เลขแปดแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวนอน
ดีมากแนวนอนนะคะใส่ที่แนวนอนแบบนี้นะทุกคนปฏิบัตินะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะเมื่อคูณหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำสามไปคูณกับ แปดในหลักสิบแปดคูณสามได้เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่มีทดไหมคะ มีทดอีก สองรวมเป็น ยี่สิบหกเราก็ใส่ ยี่สิบหกนะคะให้ตัวเลขตรงหลักกันเห็นไหมคะเลขหกนี่ตรงหลักสิบเลขสองเนี่ยยื่นมันออกไป เดี๋ยวนักเรียนบอกเอ๊ะทำไมครูบอกว่าไม่ให้ยื่นด้านหลังแต่ทำไมครูยื่นด้านหน้าได้ได้เพราะเวลาเราคูณเราจะใส่จาก ข้างหลังไปข้างหน้า บรรทัดแรกเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนใครยังไม่เสร็จบรรทัดแรกบ้าง ครูบอกว่าเราจะไปพร้อมกันนะ แล้วนักเรียนห้ามคุยเด็ดขาดเพราะถ้านักเรียนคุยเดี๋ยวต่อไปนักเรียนไปคูณสามหลักคูณหลายหลักนักเรียนจะไม่เข้าใจตรงนี้แต่ถ้านักเรียนเข้าใจคูณสองหลักกับสองหลักแล้วเดี๋ยวง่ายเลย เราใช้ แบบเดียวกันใช้หลักการแบบเดียวกัน หมดหน้าที่ของหลักหน่วยแล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่ของหลัก
สิบ
สิบตัวเลขอะไรอยู่ในหลักสิบ
เก้า
เลขเก้านะคะเราไปดูที่ตัวคูณเก้าอยู่ในหลักสิบนักเรียนก็เอาเก้าไปคูณกับแปดสิบเก้าเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเก้าอยู่ในหลักสิบ
เก้าอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็นเก้าสิ
ดีมากค่ะเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นเก้าสิบเราเขียนที่มาในแนวนอนนี้ซะก่อน
เขียน
อ่าเพราะเวลาครูตรวจครูตรวจคันบ้านไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วมีบางคนสับสนตรงนี้ นักเรียนจะเหลือเก้าเฉยๆไม่ได้นะคะแล้วอีกกรณีหนึ่งนักเรียนจะไปเขียนเก้าสิบสามก็ไม่ได้เพราะเราคูณ ทีละหลักแล้วคูณตามค่าประจำหลัก เพราะฉะนั้นบรรทัดที่สองเนี่ยจะได้มาจากเก้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ
เก้าสิบ
เก้าสิบ คูณด้วยตัวตั้งทั้งหมดตัวตั้งทั้งหมดก็คือเท่าไหร่
แปด
แปดสิบเก้าเราก็เขียนแปดสิบเก้าในแนวนอน เท่าครูไหมคะ ไหนใครยังไม่เท่าครูอีก แต่นักเรียนหญิงบอกคุณครูนี่ช้ามากเลยหนูเสร็จต้องนานแล้วใช่ไหมคะอ่าครูไปช้าก่อนเพราะมีนักเรียนหลายคนยังไม่เข้าใจ ต่อไปเราก็ไปคูณในแนวนอนเหมือนเดิมบรรทัดที่สองบรรทัดนี้ เราจะได้มาจากเก้าสิบคูณด้วยแปดสิบเก้าใช่ไหมคะอ่าเราจะใส่บรรทัดนี้
ศูนย์
เก่งมากเก้าสิบมี
ศูนย์
ศูนย์เราใส่ ศูนย์ไว้ก่อนนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราคูณในแนวนอนไปแล้วการคูณด้วยพหุคูณของสิบก็จะมีสิบจนกระทั่งถึงเก้าสิบเพราะฉะนั้นเก้าสิบเนี่ยเป็นพหุคูณของสิบเรายังใช้อยู่เดี๋ยวสองหลักเดี๋ยวเราไปเรียนสามหลักเราก็จะใช้พหุคูณของ หนึ่งร้อยบ้างพอไปเรียนคูณสี่หลักห้าหลักหกหลักเราก็ใช้พหุคูณของ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ต่อไปเรื่อยๆแต่แค่ป สี่ ครูไปสุดแค่พหุคูณของ หนึ่งพัน พอนะคะอ่ะต่อไปค่ะเรามาช่วยคูณแนวนอนหน่อยค่ะ เก้าสิบมีศูนย์นักเรียนใส่
ใส่ศูนย์
ศูนย์ไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ศูนย์ของเก้าสิบไว้ก่อนเก้าสิบก็จะเหลือแค่
เก้า
แค่เก้านะคะ อ่านักเรียนนำเก้าไปคูณกับอะไรคะ
เก้าไปคูณกับเก้า
ครูได้ยินสองเสียงแล้วตอนนี้ นักเรียนเวลาหนูเริ่มคูณหนูต้องเริ่มคูณที่หลักไหนไหนก่อน
หนักหน่วย
หลักหน่วยเพราะฉะนั้นแปดสิบเก้าตัวไหนเป็นหลักหน่วย
เก้า
เก้าอย่าสับสนนะคะอ่าทุกคนดูด้วยค่ะ เรานำเก้าไปคูณกับเก้าก่อนเพราะเวลาคูณเราต้องเริ่มที่หลักหน่วยถูกต้องเก้าคูณเก้าได้
แปดสิบเอ็ด
เราใส่
แปด
ใส่หนึ่งทดแปดอย่าลืมเราใส่ตัวหลังทดตัวหน้าไปทดตรงไหน
ลดตรงลดตรงเลขแปด
ไปทดตรงเลขแปดหลักสิบในแนวไหน
แนวนอน
ดีมากแนวนอนเพราะเราคูณแนวนอนอยู่เราก็ทดแปดเอาไว้ อ้าวใครไม่มีทดหนูทดตามครูเลยค่ะ คราวต่อไป นักเรียนก็นำเก้าไปคูณกับ แปด เก้าคูณด้วยแปดเท่ากับ
เก้าแปดเจ็ดสิบสอ
โอ้ดีมากเก้าคูณด้วยแปดเท่ากับเจ็ดสิบสองมีทดไหมคะ
ง มีค่ะ
มีทดอีกแปดรวมเป็น
แปดสิ
โอ้ดีมาก
บ
นะคะบอกแล้วว่าวันนี้ นักเรียนหญิงน่ารักทุกครั้งที่มาออกอากาศนักเรียนชายวันนี้ก็น่ารักนะคะหลายคนเลยอ่ะเมื่อนักเรียนได้เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ผลคูณในหลักสิบแล้ว ผลคูณในหลักหน่วยก็ได้แล้วบรรทัดแรกบรรทัดแรกครูไม่ค่อยกังวลใจนะคะเพราะส่วนใหญ่นักเรียนรู้ที่มาทำถูกต้อง แต่บรรทัดที่สองเนี่ยนักเรียนอย่าลืมว่าเราดูที่หลักสิบตัวคูณตัวเลขไหนก็แล้วแต่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่านั้นสิบแล้วอย่าลืมต้องนำศูนย์มาวางไว้ก่อน ถ้านักเรียนไม่นำศูนย์มานำเลขหลักเดียวไปคูณเลยในหลักสิบเอาเก้าไปคูณแปดสิบเก้าเลยผลคูณไปไง คาดเคลื่อนไปหมดไม่สมเหตุสมผลใช้ไม่ได้ อ่าช่วยบวกหน่อยค่ะ เจ็ดบวกด้วยศูนย์เท่ากับ
เจ็ด
เจ็ดต่อไปหลักสิบหกบวกด้วยหนึ่งเท่ากับ
เจ็ด
เจ็ดหลักร้อยสองบวกด้วยศูนย์เท่ากับ
สอง
หลักพันมีตัวบวกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเราก็ใส่แปดตัวเลขเกินสามหลักไหม
เกิน
เกินเราทำอย่างไร ใส่จุลภาคนับหนึ่งสองสาม
จุล
อ่าเสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นตอบเป็นเลขไทยไหนใครทำเสร็จก่อนครูแล้วได้คำตอบถูกต้องยกมือค่ะ เก่งมากบอกแล้วนักเรียนหญิงเก่งมากเลยมีการติมาโกมลธนาลี กาติการด้วยนะคะอาลิสาแล้วก็สุรีรัตน์ สุกัญญาโอ้ทางนักเรียนชายไม่แพ้กันเลยมีอัธ อัธวุฒิณัฐพลทันไทยพงศกุลนะคะอนุพันธ์ดีมาก พีรพงศ์ไหวไหมคะ โอ้ผิดไม่เป็นไรค่ะผิดเดี๋ยวเราแก้ไขปรับปรุงได้
เก้าสิบลบแปดสิบ
ใครผิด ยกมือค่ะครูจะดูซิว่าวันนี้ผิดกี่คนมีพีระพงษ์แหละหนึ่ง คนอื่น ผิดให้แก้ไขเลยค่ะ ครูบอกคณิตศาสตร์ผิดได้ไหม ได้แต่จะต้องทำไม โอ้แก้ไขถูกต้อง เดี๋ยวครูจะไปซ่อมเสริมพีรพงศ์ตัวต่อตัวเลยนะคะ ที่ชั่วโมงซ่อมเสริมนะ อ่าต่อไปข้อต่อไปเลยค่ะ อ่าข้อ